สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านกีวีกับแม่แค่ มาบ้านเกิดกับป้ากับลุงป้าลุงพาป้าไปหาหมอเที่ยวไปตามนัด ช่วงปิดเทอมยาวโควิดเนาะ ก็เลยมาพักผ่อนอยู่บ้านเกิดนำป้ากับลุงมานำรถเพิ่น บัดนี้หมอนัดป้าไว้ก่อนกำหนดก็เลยพาป้ามาหาหมอก่อนเดี๋ยวจั่งไปใหม่ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าขอนแก่นจ้ามาโรงพยาบาลศรีนครินทร์ นอนฟังเพลงอย่างสบายใจ
สบายใจมานอนอยู่นี่ดี ใจดี
เป็นจั่งใดฝันดีบ่ ได้ตัวดีบ่
ถ้า ถ้าได้คิดอยู่ว่าฝันตัวใด ใจดีสบายใจไม่มีควันพิษอะไร บ่มีควันพิษที่ให้เฮาหายใจยาก โล่ง
บ่คืออยู่แฟลตแล้ว
หืม
บ่คืออยู่แฟลตแล้วอยู่แฟลต
โอ้ยเฮียนเอื้อยก็คือกันแนวเขาดี
ชุมชนเนาะ
อืม อยากได้เฮือนไม้ไผ่อยู่อัน
มันไม้ไผ่สิบ่ว่าดอกติ
<laughs> บ้าแต่ก็ก็ยังเอ็ดเถียงกับฝากได้ดูดอยู่เด้อเฮามุงดีนะ อยากได้เฮือนไม้ไผ่
ทาสีทาสีกันมอดกันอิหยัง
เอาเฮาแช่น้ำตรงก็ได้
ทาสีเงาเห็นไหมสีแหลก
ยุงสิเข้า
มันสีอันนี้สิเมื่อย
โอ้ยลุงบ่เมื่อยเด้อลุงแข็งแรง
เพื่อสิขับรถ
ลุงแข็งแรงบ่เมื่อย
เพื่อสิขับรถเมื่ออีก
มันเป็นหยัง
บักจกแกงบ่เข่าอยู่ <laughs> บักจกแตงแรงแตงแรงโอ้ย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 
เออ พูดแม่เอาไปเสียไปทางผม
ทางผลยังบ่แข็ง
อันนี้มัน
อันนี้ทางยางบ่เป็นหยัง
ทางยางซื่อๆเอามันแล้วเห็นดีเป็นตาน
หวา กับเบิดมือพุ่นแล้ว ลุงพาป้ามาหาหมอมานอนบ้าน
หน่อไม้เกิดอยู่บ่ล่ะ
มาเสียหญ้าให้พร้อม
นี่ล่ะ
ฮะ
มันเกิดอยู่บ่
เกิดเอาไปเค็ดหน่อไม้ส้มเอาไปแกงกับต้นนี่แหละ
อืม
เงานี่แหละ
พวกหญ้าพวกยูแบบ กินถมเหงามันจะมีคุณ
ทิ้งกระปลูกแต่ว่ามันตาย
เกิด
เกิดง่ายอยู่หิมทางผู ตายจังใดแล้วตายเลย
โอ้เฮือนอีหลามีสุยางของกิน เห็ดคือแม่สิง คุณแม่สิง
เสียแต่ว่าน้ำมันบ่ดี
เออน้ำไม่สมบูรณ์
อยากปลูก
ลากขึ้นในต้นนั่น
อืมมันดนนะมันเป็นต้นเก่า
อืม
ต้นเก่า มันหักแล้วมันก็เกิดยอดใหม่อีก
โอ้
ยังบ่ได้ปลูกใหม่เพราะมันบ่มีน้ำสิปลูกหยังก็ยากน้ำน้ำ
เออมันตายน้ำแรงได้นี่เนาะ
เออตายแรงเบิด
ต้นไม้ใหญ่กับมกที่ไผนี่
ที่เจ้าของเลยแล้ว
เอาซื้อเอาเบอร์หรอบ่
บ่ได้ซื้อกับที่
โอ้
เป็นแปลงเดียวกันนี่ล่ะ
ทำไมโอ้ผัดไก่เฮือนเขาเนาะต้นไม้ใหญ่
เออ
ปลูกว่างกลางๆอยู่แล้วล่ะ
บ่ปลูกบ่ปลูกล่ะบ่อยากปลูกเราอย่าไปปลูกหน้าพุ่นล่ะ
เออเออหน้ากะหลายไป
อันใดกินได้อย่ากินได้อันนี้
เอออยากกินได้ถ้าอันนี้ยาวต้นไม้ใหญ่
เพิ่นนั่นล่ะเอามาปลูกแล้วว่า
เอาปลูกนั่นสิปลูกเลาะคันแท้เลยปลูกคันแท้อันว่าเฮ็ดโลดเจ้าจังเสีย นี่หมองนึงมาเสียหมองนึงก่อนไป
มาสิว่าเป็น อืมงาม
ว่ามันสิมาปาดผักบ่แม่นตัด <laughs> ว่าเอาหญ้า
เสียหญ้าไปให้งัวงัวน้อยงัวใหญ่
เออ นี่เด้อ ใบกล้วยจังสิเอาไปเลยเดี๋ยวให้งัว
งัวมันกินอยู่ตีใบกล้วย
โว้ยจะกินแล้วเนาะ นี่ตัดใบเขียวๆแดงๆมันออก เออเอาให้ล่าเนี่ย เก็บให้ล่าเนี่ย เอาอันที่หลาที่นี่ต้นขนุนอันกินได้เด้อล่ะ
เกิดเอง กินได้บ่
เออโชคดีละลานี่เดี๋ยว
ต้นหยังเกาะ
ดูสิ
ตัวขนุ่งวะ
เออตัวตอน
คอยกระวาง
พันยุงติ
เออ
อ้ายมันหักแหม
กินได้ได้นี่
เอามันคือบ่ตาย
มันไปหนึ่งใส่ปลาใส่นั่น
นั่นแน่มันหักลงมา
จังเจ็บง่าย
ต้นหนัง
บ่คันหุ่งคันหุ่งอยู่ป่าอยู่หน้า
บ่แม่นอีลำดอก
คอยกระวางขนุ่งมันก็ใบใหญ่แต่มันก็แสงสมบูรณ์
คันหุ่งคักคักคันหุ่งเลยอันเฮากินนั่น เป็นหนึ่ง
โอ้ยอันน้อยแต่มัน
มันบ่มีผู้เก็บ
มันหักได้นั่น
ปงไหม
มันหักสีกเลยสีกครึ่ง
เวลาเฮ็ดมันหักจังสิมันหักมันเก็บง่าย
เออจังบ่สูงติ
เอีลาคันแท้
มันจังบ่สูงติ
เออเหมาะเหมาะ
ยังว่าบ่แม่นอีลำดอกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นหยังเรื่องของเรื่อง
กินได้แล้วล่ะเดี๋ยวสิจัดการให้ซิมเบิ่ง
ตี เออบ่เคยกินจักเทื่อ
หนึ่งปลานี่หนึ่งปลาแซ่บ
โอ้เฮาคือบ่มีปลา
เอา แล้ววันที่เรามีปลาถึงนึ่ง
อ๋อคือสิหดได้ซิมง่าย
ที่ว่า
เอาก็เฮาหนึ่งซิมโลด
บ่ต้องไปซื้อ
พักธรรมชาติพักอันต้นคันหุ่ง
คันหุ้งว่าติ
เออพักคัน
โอ้ยพอกีวีหักลายนี่สนอมไว้มันละหักมันใหญ่มันคืออ่อนแท้สัน
ฮะ
ต้นมันอ่อนเนาะ
อ่อนอยู่มันเป็นไม้อัน ไม้เนื้อขาวว่าแม่นไม้เนื้อแดงว่าแม่นไม้เนื้อแกง
บ่เปลี่ยนหรอก
บ่ แต่ว่าคันมันต้น
แต่ว่าใครอยู่
แต่ว่าเราบ่ต้องให้มันสูงเนาะให้มัน
เออมาหักลงมาสิดีแล้ว
เตี้ยๆให้มันโปร่งแบบนี้เนาะ อ่า
มันสิได้เก็บตามสบายอีหลาสิเก็บสบายเลยบัด
เอา ว้ายมึงสิได้อยู่บุญได้บ่ ลุงมาสนุก
อะไร
ครับครับ
นะ
บลูทูธเครื่องไหน
ไปปิดโทรศัพท์หน่อยนะ
บ่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าตื่นเช้ามากกับมาลุย ปลูกข่า ข่ามาแต่คำม่วงจ้ามาแต่บ้านเกิด ปลูกได้จักหน่อยแล้ว ได้มาสองกระสอบ ปลูกไปกระสอบหนึ่งเหลืออยู่กระสอบหนึ่ง กระสอบหนึ่งเหลืออยู่ซ้ำนี่อีกกระสอบหนึ่งอยู่ในกระสอบยังบ่ได้เอาออกมา ลุยต่อเลยจ้า แยกย้ายทำหน้าที่ ป้ากับลุงว่าเฮ็ดเวียกโลดเดี๋ยวป้ากับลุงสิเฮ็ดแนวกินสู่กินก็เลย ตามใจเพิ่น ส่วนป้ากับลุงก็เฮ็ดแนวกินอยู่ในบ้านแม่แค่ก็มาปลูกข่า เสียหญ้าแหน่พ่อกีวีก็รดน้ำย่าก็เอาหญ้าไปให้งัว เฮ็ดหน้าที่กันคนละอย่างเนาะจ้ะเนาะแม่แค่ก็รองพื้นขี้งัวแล้วก็โปะหน้าพร้อม ชมไปนำกันจ้า ปลูกใกล้กันเพื่อที่จะให้มันรอดก่อนเดี๋ยวจั่งขยายพันธุ์อีกเทื่อนึง อยากให้มันอยู่ใกล้ๆน้ำ อยากให้มันใหญ่ซะก่อน รอขยายพันธุ์ต่อไป เสร็จแล้วค่ะ เหลือผักไม้มิ่นกับหอมเลยปลูกใส่กระถาง ปลูกปลาลอกงอกแงกลบต้นมะกือ เรียบร้อย รอติดตามตอนมันใหญ่เนาะจ้า มะกือ โอ้ยน้ำเต็มแล้วน้ำเต็มแล้ว วันนี้สิมาปลูกในกระถางจ้า ปลูกต้อนรับฝน คันฝนบ่มีก็สิตายอีกอันนี้เป็นผักไม้มิ่น มาแต่คำม่วง ไอ้ผักไม้มิ่นสิกินคล้ายๆสะระแหน่หอสะระแหน่เฮานี่ล่ะ หอมคล้ายๆกัน แต่ว่ามันสิมันสิบ่ขนหลาย ที่เป็นเขาเอื้อนใบไม้มิ่นเนาะ อันนี้ผักบัวเลย เดี๋ยวสิแบ่งออกจากกระถางหน่อยใส่กระถางใหญ่ ใส่ดินไปแล้วเพิ่มดิน ลุยกันเลยจ้า
ให้พี่น้องหลายแห้งจนของคือหลาย
หนึ่งไก่
ป่นปลา
ป่นปลา
ทอดปลาทู
ทอดปลาทูเค็ม
ลวกผัก
ลวกผักหวานผักขมผัก อิหยังเกาะ
ผักร่วมมิตรด้วย
เหลือ
ผักอันนี้ไหมผักหยังเกาะ
บ่ฮู้
ไม่
อิหยังบุ
ไม่อิหยังเกาะ
จักตัวตนลำ
ใบคันหุ่งต้นคันหุ่ง
ไม่ไม่คันหุ้ง
ยอดคันหุ่ง
ยอดคันหุ้งโมเมนอีลำเด้อ คนละอย่างเด้อ
ใบมันคือใบอีลำแต่ว่าใบมันใหญ่กว่าใบอีลำอยู่เด้
มะเขืออ่อน มีสมาชิกหลายมื้อนี่ แซ่บแน่นอน
เอายายทำไมเจ้าเจะเลื่อนอาหาร ยายไปกินยาไป เอามียาอีหยังไปอาหารบ่ เขาร้อน เรายามัน
หน้าหนาวจังกิน
หากินน้ำกัน
ยาเบาหวานกิน
เอิ้นท่านผู้ชมกินแม่
กินกาแฟเลย
สะอาดคือบ่เอิ้นท่านผู้ชม
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะมากิน <coughs> ของง่ายน้ำกันครับ มีเมนูหลายอย่างเนาะ
ไผมาเฮ็ดสู่กิน
ปลาไง
ฮะ
ปลาไงมากคนละจากข้ามม่วงคนละ มานอนน้ำนองจะขึ้น นี่กินเขาวมีแล้วไปกินครับ
กับมะม่วง
กับข้าวม่วงปลาทู
มียาสายมี สมใจ ร้านหลายคือครับ ลุงป้า
เอามื้อนี้สมาชิกหลายแต่เก่ากินแต่สามคนสี่คน
แต่ว่ายังหมดเจ้าว่าอยากจะเลื่อนอาหารกันเลย
กินโลดกินหน่อยจะกิน
ว่าไม่กินกาแฟหรอคะ
เชียร์ค่ะ
ระวังไฟสดน้องเด้อระวังไฟสดน้อง ว่ากันอย่าเฮ็ดไปทั่ว เอายับไปทางคุณอีกแน่ทางลุงบุญแม่คุณ
เครื่องนี้มันใกล้
เอากินพูดละ อยู่นี่จานละเสือ
เอา
เอามาจะไม่ถูก หมัง
ไปบ้าง กดเอาคน
เออส่วนหล่นมันสิบ่เบิดโบดเด้
เดี๋ยว
คนกินรอบสองบ่ได้ ไม่ยอมค่ะ
เรื่องผมกินแบบกินกิน กินไปเรื่อยคนมันอยู่หวงจะลุกมันก็เลยยางกินไปกินมากกับกินเรียนมือเนี่ยมัน
ทีวีคือบ่เอาน้ำมาเสิร์ฟลูก เอาแก้วน้ำมาเสิร์ฟน้ำลูกเอ้ย
อ้าวทำไม
เอาบ่มีผู้นำสิทาง
กี่คนร้อยคนเหรอ
เอา นับดู ป้าหน่วยกับลุงบุญมีได้แล้ว ไม่ต้องนับ
ย่างบ่ออก
ไม่ต้องนับป้าหน่วยกับลุงบุญมีได้แล้ว
โอ้
นอกนั้นนับไปนับว่ากี่แก้ว
เยอะอยู่นะลูกเอาให้เกินนั่นแหละ
ยังเลยพักกันอยู่บ้านเขาบอก มันเหนียว
ไว้เนี่ยหัวกระเดากระเดา
<laughs>
ว่าบ่พากันกินไม่เพียว่าบ่รู้จักว่ามันเอาต้นไม้อีหยังมาปลูก
ผักตกกา
มันเกิดเอง
อืม
เกิดเองเหมาะแล้ว
เอ้
มันอยู่สวนภูเขาเลยเหมาะ
ครบแล้วเนาะเกินเลย
ครับเสิร์ฟเลยทีนี้นู่นน้ำเย็นอยู่นู่น กินข้าวน้ำกันจ้า
โอ้ยกินแล้วหันบ่ได้ไปหาปวดกินเนาะ
อืมอ๋ออีหยังจากเขาของน้องพาย ผู้ขโมยจากตรงนี้
ส่วน
จิ้มผักทำนู่นก็ได้
ขึ้นเลยละ
แซ่บอยู่แต่ว่าผู้มาเผ็ดนี่รสเด็ดจักหน่อยแซ่บก็ทุกอย่าง
อืม
ถ้ามีเด็กหน่อยกินน้ำใดเลยนี่เฮ็ดอีหยังกินน้ำใดก็ทุกคน
บอก มันมาเผ็ดบอก
จ้าไม่เผ็ด อันนี้ก็กินได้มันทำว่ามันอยาก เก่า หมด คำคำสุดท้ายมากินรู้ หมดหรอก อยาก กินแล้ว
ชนเขาลูกจัด
นะ
ขึ้นเลย
อยากจะมันเบียร์เนาะแม่
มาเลย
อยากจะมันเบียร์ค่ะ
คือบักถิ่นซื่อๆมันหา
มอมันหักหนึ่งลงสั่งแห้งเหมาะเอาเก็บงาน
มันจะให้เขากิน
ต้นมันกองจะมาหาต้นกัน
ตัดถิ่นตัวงาน
บอก
เขาเขา สี่กระทั่งถึงงานมันปั้นถึงว่าถึงที่สุด ปรุงร้ายคนละ
ขอบคุณครับ
อาจจะใส่ง่ายค่ะเป็นแก้วงูคู่
เป็นเพื่อน
อุ้ยขากล้องขากล้อง
โอ้ยเป็นผู้สืบก็ได้ขนาด
ใช่ด้วย
เกิดงาน
สั่นบอกเป็นยังไงมากจากอย่างไร
อยากซ้ายแล้วแก้วง่ายแล้วค่ะลูก
เบ้ยง่ายเลยแก้ว
พิเศษครับมูแต่
งามาได้ไปละ
ใช่แล้ว
น่ารักหลาย
แก้วละห้าบาทครับก็เหมือนต่อไป
ไม่ฝึกไม่ฝึกไม่ฝึกจ่ายตังค์
แต่เรามีเงินให้ฮอดว่าเอา
ฝึกเอาแบบเต็มใจ
โอ้ แล้วว่าถาม ไปโดนโดน
ไปโดนปานนี่ ไปอีหยังก็บ่บอกก็สิว่าอีก
บอกเลย
ไปตรง
บ่ได้ไล่แขกเด้อนี่เด้อเก็บ
บ่จ้า
เก็บมันแล้ว
ได้ไล่ละแม่เอ้ยอิ่มเหรอ
บ่ว่าซุ่มกิน
พูดกินก็กินซะตัว
เมียนกับกับเยอะซุ่มเมียนกับเมียน
แม่หลานเนี่ยนี่จะเอารถ
มีหมูเนาะ
แม่หรอกแม่
ผู้นี่ได้นับไปน้ำกันแม่นบ่
แม่ สองคนนี่ล่ะพี่กับน้อง
เออ
น้อง
แต่รองเท้าเลยครับคุณพูดรองเท้ารองเท้าหอมใส่ คุณแม่น่ะไม่มี
พูดพูดอยู่นำไปสิ
ไปน้องได้ไหมล่ะ
กินแล้วก็แซ่บ
เขาก็อยากเขาเขาก็ติดตามเขาน้อง เอาว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าเร็ว สวัสดีครับ
ไปโคน
วีเอ้ย
คนปากเก็บอยู่บ่ บ่เก็บ
บ่บ่เก็บ
แต่มีลูกโดดกินดีกันได้ เขาต้องเห็น
เรา เป๊ะเลย แล้วก็เสียทอง
ขออนุญาตมาพอ
คุ้มค่าอยู่ดอกปีนี้ได้แอลอยากกินปลาทอด ตัวใดเครื่องโลล่ะ ห้าสิบบาท ไม่กินฟองค่ะ ข้าวไปยี่สิบห้าบาท